พี่ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าพี่มีโรงงานไปอยู่ที่ชุมชนน่ะน่าจะดีที่สุด ก็เลยคิดไอ้รถแปรรูปสมุนไพรเคลื่อนที่อันนี้ขึ้นมา เพื่อที่ว่ามันจะได้ไปอยู่ตามชุมชนต่างๆ พอเขาขุดขึ้นมาปุ๊บก็เราแปรรูปบนรถได้ทันที แล้วรถนี่ก็จะเคลื่อนที่ไปที่โรงงาน แล้วโรงงานก็สามารถทำยาได้ อันนี้คือที่มาของการคิดโรงงานแปรรูปเคลื่อนที่ค่ะ เนี่ยค่ะจะต้องเอาไว้พวกไอ้เนี่ยไอ้ฝอยๆนี่ออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาขึ้นไปล้างบนรถน่ะ เรา หักพวกนี้ออกด้วยหักพวกนี้ออกด้วยให้เหลือเป็นท่อน มันจะได้ง่ายเพราะว่าเครื่องมันหมุนตลอดเวลาไม่งั้นมันจะหักหมดแตกเป็นชิ้นๆหมด เดี๋ยวเห็นเลยบนรถแต่พอมันเครื่องมันหมุนปุ๊บเนี่ย พวกนี้มันจะกระเด็นออกมาหมดเลยนะคะ คือเริ่มต้นเวลาเราทำแบบนี้พอขุดจากแปลงปุ๊บก็เอามากองเอาไว้เพื่อให้ทรายมันร่วงไปบางส่วนนะคะ แล้วก็เอาไอ้รากพวกนี้ออก นะคะ งั้นถ้าเราไปวิเคราะห์เนี่ยปริมาณสารสำคัญเนี่ย ตรงนี้มันจะมีมากกว่าสีมันเข้มกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเอามาดมเนี่ย มันจะกลิ่นมันจะฉุนกว่า มีน้ำมันหอมระเหยมากกว่า โอ้ไม่ต้องใช้มากนะคะเพราะดินอยู่ตั้งเยอะค่ะ
นี่เกือบกิโลแล้ว
10 กิโลก็สองตะกร้า
พอแล้ว
คล้ายๆลอก โอ้ยังเป็นหัวอยู่เลย
ต้องเป็นหัวค่ะ อันนี้มันต้องเนี่ยเราดูเนี่ย
สุกเลย
อย่างเงี้ยค่ะแป้งสุกค่ะEU เนี่ยเขาจะไม่ให้ฉายแสงไม่ให้ฉายรังสีอะไรทั้งสิ้นของเรามีผ่านที่เดียวค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเขาทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันขึ้นมาแล้วก็ทำต่อเนื่องแล้วก็จบจนกระทั่งแห้งเลย
อืม
โรงงานทั่วไปเขาใช้แค่อบแห้งธรรมดาแบบนั้นแล้วก็จบ แต่ว่าการมีไมโครเวฟมาช่วยเนี่ยมันช่วยตรงขั้นตอนสุดท้ายทำให้อบเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยให้ความชื้นมันลดลงอย่างรวดเร็วนะในเวลาปกติเนี่ยอย่างโรงงานเขาตู้อบแค่ตู้เดียวเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 ชั่วโมง แต่การมี 2 เครื่องทำงานด้วยกันเนี่ยมันลดเวลาลงแค่ 2 ชั่วโมงแห้งเลยแห้งสนิทเลยไมโครเวฟดีอย่างก็ตรงที่มันช่วยฆ่าเชื้อได้ด้วยนั้นผลิตภัณฑ์ออกมาสุดท้ายเนี่ยลดทั้งความชื้น แล้วก็ลดทั้งเชื้อด้วย สามารถที่บรรจุแล้วก็ พร้อมขายได้เลยนะกระบวนการทุกอย่างจบบนรถนี้ได้เลย แล้วหัวใจสำคัญก็คือตัวนี้ไมโครเวฟตัวหนึ่งที่มาช่วย ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว ใช่
ได้ 15%ค่ะ
ความสารสูงกว่า